โอ้โห
เทียบหุ่น
ถอดแมสนี้
อืมนี่ครับ
ถอดแมส
มัดครับ น้องถอดแมสเลยครับลูก
มังกรทองท่านลงศรีสะเกษเอาละ
เวลาเราเซ็นใบอนุญาตถอดแมสแล้ว
อ่ะสวัสดีครับนี่เป็นคู่เอกช่วงที่สองนะครับ วันมาริโอ้เพชรยินดีอะคาเดมี่กับมังกรทอง ช่างนุ่นศรีสะเกษวันมาริโอดูรูปร่างเป็นไงบ้าง
ครับผมครับก็พอๆกันนะครับ
พอๆกัน
ครับผม
เราได้เปรียบส่วนสูง อายุเท่าไหร่ครับเรา
อายุยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดปี เป็นไงยี่สิบเอ็ด
ครับผมก็ดีครับ
ดูแข็งแกร่งไหม
ครับผม
เคยชกกับต่างชาติไหมครับ
อ๋อ ก็ตั้งแต่เด็กแล้วครับแต่
เคยชก
ต่อยล่าสุดตั้งแต่ตอนเป็นเด็กครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ต่อยไม่ไม่ไม่เคยต่อย
อ๋อ ไม่เคยเลย ก็คือต่อเคยต่อเคยต่อยตอนเด็ก หลังจากโตขึ้นมาก็ไม่เคยต่อย วันนี้เป็นไงจะเจอมาริโอ วันมาริโอ เคยเคยรู้จักเขามาก่อนไหม
ก็ เคยดูทางแม็กครับ
อืม เป็นไงบ้างมาริโอ
เขาก็แข็งแรงครับ
แข็งแรง วันนี้เตรียมอะไรมารับมือวันมาริโอครับ
ก็เตรียมความแม่นยำมาครับ
เขาต่างชาติอย่างนี้เขาต่อยหมัดดีอยู่แล้วกลัวหมัดไหม
ใช่ครับ ไม่ครับ
ไม่กลัว วันนี้วันมาริโอมีหมัดไหมครับ
ก็มีทุกอย่างครับ
มีทุกอย่างนะ
ครับผม
คิดว่ารับมือน้องเขาอยู่ไหม เอาอยู่ไหม
ก็ พยายามครับเต็มที่กว่าแล้วครับผม
พยายามนะ การฟิตซ้อมไฟต์นี้นานแค่ไหนครับ
ก็ประมาณเดือนหนึ่งครับ
หนึ่งเดือนของเราซ้อมนานไหมครับ
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับ รอรายการครับ
มาเรื่อยๆ พอไหมวันนี้ ระยะเวลาที่เราซ้อมมาจนถึงวันเนี้ย คิดว่าพอไหม
ก็พร้อมครับ
พอไหม
ครับผม
มีอะไรจะพูดกับเขาหน่อยครับ
ไม่มีครับเต็มที่ครับ
ไม่มี เต็มที่นะอ่ะมองหน้าหน่อยมองหน้าหน่อยอ่ะเราพูดอะไรกับเขาหน่อย
ครับ เต็มที่ครับพี่
เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะ ฝากอะไรถึงแฟนมวยนิดนึงครับก่อนขึ้นชกวันนี้
ครับก็ผมมังกรทองชื่อซื้อเกตครับ วันนี้มาทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับ
ครับผมอ่ะวันมาริโอ
ครับผม สวัสดีครับ ผมวันมาริโอไปยินดีอะคาเดมี่ครับ เต็มที่แน่นอนนะครับ
โอเคครับ ขอให้โชคดีครับทั้งสองคน ขอบคุณมากครับนี่เป็นคู่เอกครับ
คู่เอกรายการชุดที่สองนะครับ